곁에 없지만
เมื่อชายหนุ่มผู้ใสซื่อได้เจอกับหญิงสาวผู้เมามายไร้สติโดยบังเอิญ ด้วยความเป็นห่วงในสวัสดิภาพของสาวเจ้าผู้เมาพับ หลับลึกอยู่ในสถานีรถไฟพ่อหนุ่มของเราก็ต้องพาเธอไปนอนพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โดยที่หารู้ไม่ว่าเขาจะตกหลุมรักเธอในเวลาต่อมา และที่สำคัญแม่สาวนางนี้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงขี้เมาธรรมดา แต่เป็นยัยตัวร้ายจอมเผด็จการที่คอยบงการชีวิตของเขาไปเสียทุกอย่าง แม้ว่าเธอจะร้ายขนาดไหน แต่พ่อหนุ่มจอมเจียมเจี้ยมของเราก็ยอมเธอตลอด เพราะเขาดูออกว่าภายใต้อารมณ์เกรี้ยวกราดของเธอ คือความเศร้าจากสิ่งที่เธอเจอมาในอดีตนั่นเอง My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายเจียมเจี้ยม คือหนังเกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้เมื่อปี สองพันหนึ่ง ถือว่าเป็นหนังรักเกาหลีที่คนไทยในยุคนั้นหลงไหล ด้วยความเป็นหนังที่เต็มไปด้วยความน่ารัก และฮาหมดจดทุกมุกที่หยอดมา แถมยังเต็มไปด้วย Easter egg มากมาย ความบ้าๆบอๆของยัยตัวร้ายและนายเจียมเจี้ยมนำไปสู่ความผูกพันอันลึกซึ้ง และปมประเด็นดราม่าอันน่าสะเทือนใจในที่สุด การแสดงที่ยอดเยี่ยมและเข้าขากันอย่างที่สุดของนักแสดงอย่างจวนจีฮุน ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่มีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ส่วนชาแตฮุนที่มี character และหน้าตาที่ไม่ตรงกับพระเอกเกาหลีในอุดมคติเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นการเข้ากันที่สุดของการได้มาเจอกันของทั้งสองคน My Sassy Girl ถือว่าเป็นผลงานกำกับที่โดดเด่นที่สุดของกวักแจยองเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้หนังเรื่องนี้ยังได้รับการรีเมคในเวอร์ชั่นอเมริกัน โดยมีชื่อไทยว่ายกหัวใจให้ยัยตัวร้าย ถ้าอยากให้สหายเรนพูดถึงหนังเกาหลีเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ และไม่ว่าจะยังไงขอหัวใจสักดวง ถ้าคุณชื่นชอบในการชมภาพยนตร์ เราเป็นสหายกัน